คืนนี้
เราทำอะไร
ที่ทำให้เราไม่ได้ทำงาน
เจ๊
อะไร
เจ๊เร็ว
โอ้โห อะไรอะ
เจ๊
ว่า
มีผ้าอนามัยไหมเนี่ยเป็นเมน
ไม่เชื่อหรอกขอดูหน่อยไป เอาอะไร
เอาผ้าอนามัยหน่อย
เจ๊เร็ว
เจ๊ผ้าอนามัยอยู่ไหน
ๆนู่น
ปวดท้องอยู่เจ๊
นู่น
อยู่ไหน
อยู่ตรงชั้นนู่น
อะไรเนี่ยนี่ผ้าอนามัยเหรอเจ๊
เป็นลอรีเอะผ้าอนามัยแบบกางเกงไง
บุมไม่เล่นนะไม่เอาแบบว่า40 นิ้ว40 50 นิ้วนะบุมไม่เอานะใส่แล้วโผล่ขึ้นมาถึงเอวอะไม่เอานะเว้ย
ไม่เอาก็เอาขึ้นมา
มาดูเจ๊ดิ เอาอะไรให้โบก็ไม่รู้เนี่ย โบเป็นเมนเนี่ยแล้วดูเจ๊ทำแบบนี้ บุมไม่เล่นนะบุมปวดท้องเจ๊ เร็ว
โอ้โหทำงานอยู่งี้หงุดหงิดเลยเพื่อนโบอย่าเวอร์ได้ปะเอามานี่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเพื่อนๆอันเนี้ยเป็นรอลิเอเป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงก็คือตอนกลางคืนอะเราสามารถสวมได้เลยสวมแทนกางเกงในได้เลย
ตลกตลก
อย่าให้เจ๊จะสั่งสอนนะโบเจ๊จะบอกให้เพื่อนๆอันเนี้ยคือสะดวกสบายมากเดี๋ยวเจ๊จะให้โบไปใช้
ใช้ยังไง
โบบอกใส่ไม่ได้ใช่ไหมไปลองมาแล้วบอกเจ๊
เจ๊ผมไม่ได้ไซส์เดียวกับเจ๊นะจะมาใส่อะไรเหมือนกันบ้าหรือเปล่า
เดี๋ยวรู้กัน
อะไรถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันเอามา
โบเสร็จยัง
เฮ้ยเจ๊
อะไร
มันใส่ได้ได้ยังไงอะมันรู้สึกพอดีมากเลยอะดูดิ เฮ้ยมันแบบมันเราลีเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้เลยอะเฮ้ยมันใส่ได้ได้ยังไงวะแล้วของเจ๊ก็ใส่ได้เหรอเจ๊ก็ใส่แบบนี้ได้เหรอ
ก็เจ๊บอกแล้วไงว่าเป็น free size
อ้าวเราเขาทำมาแบบ free size แบบนี้เลยเหรอเฮ้ยแบบนี้ก็สะดวกดิ
เพื่อนๆจะบอกว่าอันเนี้ยเขา import จากญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะ เห็นไหมเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งอ่านไม่ออกแต่ว่าเข้าใจว่าแปลว่าผ้าอนามัยเนาะเพราะว่ามีภาษาไทยเป็นแบบกางเกงเนาะสวมเลยนะนี่เพื่อนๆ
เพื่อนละคือยืดหยุ่นได้ถึง
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL เหมือนโบใส่ได้หมดถ้าสดชื่น
เจ๊แล้วตอนแรกโบคิดว่าโบผอมลงนะเว้ยแต่ความจริงคือ free size เหรอ
มันคือ free size ไม่ใช่โบใส่ไซส์เจได้แต่เขาคือ free size ค่ะเพื่อนๆแล้วคือแบบซึมซับได้แบบว่าหมดจดสดทุกหยดเลย
เพื่อนค่ะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะคะว่าต้องใส่กางเกงในอีกรอบนึงเขาไม่ต้องใส่กางเกงในเลยใส่อันนี้ไปเลย
และอันเนี้ยที่โบบอกว่าแผ่นยาวแบบเลยก้นโบอันนี้เขาแบบว่า48เซนติเมตรนะจ๊ะอย่างเงี้ยก็คือเรามั่นใจได้แล้วว่าจะไม่มีการเปื้อนที่นอนเกิดขึ้นแน่นอนรู้สึกยังไงคะตอนนี้
รู้สึกนุ่มกระชับแล้วก็ไม่อึดอัดเลยค่ะสามารถใส่แทนกางเกงในได้เลยนุ่มจากใจเอาไปเลยใส่แล้วนอนได้เลยเย็นสบายไป
ไปนอนได้แล้ว
หมาเป็นไรอ่ะ
ปวดท้องเป็นเมน
มาหมาไปยืมผ้าอนามัยแจ้เลยเมื่อวานกูยืมมาดีมากกูบอกเลยนอนสบายมากนุ่มมากอยู่ท้อง
มาใส่ไม่ได้หรอกมามันไซส์เล็กกว่าโบ
มามาอันนั้นมัน free size มาไม่รู้หรอกไม่ว่าจะไซส์ S M L ใส่ได้หมดเลยมามาเร็วมามารีบพุ่งไปเลยเดี๋ยวหมดนะไปมามา เร็วมามาเจ๊บิว เร็วๆฉุกเฉิน
เดี๋ยวอันนี้ห้องเป็นสถานีฉุกเฉินหรือว่ายังไงนี่ ทำงานไม่ได้เลยแป๊บหนึ่ง save ไฟล์ก่อน โอ้เพื่อน ห้องเป็นสาธารณะเลยเว้ยเฮ้ย เอ้ยแป๊บนึงเอาอะไร
เปิดได้นี่
เปิดได้มีอะไร
เจ๊บุพาหมามาหมาเป็นเมนอยากได้แบบสบายๆเจ๊
บ้านเราเป็นเมนนี่เรื่องใหญ่ขนาดนี้
เอาเป็นเมนไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทั้งอารมณ์ทั้งปวดท้องเลยนะ
แล้วคนอื่นไม่มีผ้าอนามัยเหรอ
ไม่มีไงเมื่อวานโบใส่ของเจ๊แล้วสบายโบก็เลยอยากให้แม่เราสบายแบบเรา
ให้ยืมดีไหมเนี่ยไปหยิบตรงชั้นเหมือนเดิม
มาม่าอยู่เฉยโบไปหยิบให้ นี่เลยอันเดิมหมามา
อะไรอ่ะ
เป็นผ้าอนามัยที่แบบ free size เอาไปลอง
โอ้โห
ไม่เปิดไม่เปื้อนแน่นอนเชิญคุณแม่เข้าห้องน้ำไปเลยค่ะโบมาช่วยเจ๊ดูงานก่อนเร็ว
มาใส่ได้เหรอ
ช่วยดูงานอะไรอีกอะเจ๊โบต้องมาช่วยมา
ว่าเจ๊จะซื้ออะไรดีเนี่ย เนี่ยโบดีบ้านเนี้ยไฮไลท์เนี่ย
เอาดีลองเอาดูดิเอาปะล่ะ
เป็นแบบว่ารีฮาน่า
Want you to make me feel like the girl, like I'm the only girl in the world, like I'm the only girl that you ever love, only girl in the world.
ใช่ใบละก็ได้มอน ใช่ใบละก็ได้มอน ใช่ใบ
อะไรอะ
อะไรอีกเนี่ยเข้ามาเลยค่ะ
ใครคะไม่ได้ล็อกค่ะ
มีกันอยู่3คนใครอะ
มาม่า
ไม่เป็นไงบ้างมาสรุปหลวมไหมใส่แล้วหลวมไหมตอนแรกบอกมาใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะคิดว่าหลวมใช่ไหมเพราะไอ้อ้วนมันใส่
ใช่
XL ใช่ไหม
ใช่
มาใส่ไซส์ L ใช่ไหม
ใช่
แล้วสรุปหลวมไหม
ไม่หลวมพอดีเป๊ะ
สุดยอดไปเลยแม่แล้ว
สู่ยอดไปเลยปังปังปูปุ้งไปเลยอุตรุด
มา รู้เปล่าว่าเนี้ยมาจากญี่ปุ่นเหมือนสวมแพมเพิร์สตอนกลางคืนมาไม่ต้องใส่กางเกงในทับแล้วนะมาใส่อันนี้แล้วก็นอนได้เลยนะ
เพิ่งรู้ว่ามันมีเนาะมันดีอย่างนี้แล้วมีขายที่ไหนมั้งลูก
อันนี้บิวซื้อที่ท็อปแล้วก็ที่เดอะมอลล์ก็มีขาย
ได้แม่จะได้แนะนำเพื่อนไปซื้อ
นี่เอามาบูให้มาไปเลยก็ได้เพราะว่าบิวอะหมดแล้วอะ
ได้
อะไรหมด
เงินหมดแล้ว ก็เอาไปเลยแล้วกันเนาะ
ได้
แล้วก็เอาไม่ให้ไปแบ่งใครใช้นะ
ใช้คนเดียว
แล้วก็ไม่ต้องมาขอแล้วนะเดี๋ยวไปซื้อมาให้เยอะๆนะ
จ้ะ ได้ค่ะ
สวมเลยนะตอนกลางคืนไม่เลอะไม่เปื้อนเตียงนอนนะ good night นะ
คนไหนค่ะ
high five ค่ะ bye
จ้ะ
ใช้ใบได้มัน เราไปใช้ใบกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนเวลาที่เราใส่แบบอะไรที่แบบมั่นใจแล้วอะมันจะเป็นยังไง ใช้ใบแล้วก็ได้มัน
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Oh, oh, oh.
เดี๋ยวก่อนขอภาพอีกทีนึงว่าโค้งลงไปทำอะไรคะโค้งแบบเมื่อกี้
ฮะ เมื่อกี้เขามันเสื่อม
<laughs>
เขามันสึก
ไม่ได้เต้นเหรอ
มันไม่ได้เขามันสึก
โอ้ ยืดได้เยอะมาก
เท่ากับเก้าอี้อันนี้เลยใครที่มีก้นเข้าเอาเก้าอี้อันนี้ก็เอาไป
เห็นไหมว่าซึมซับรอบด้านไม่เลอะแน่นอน ปลอดภัยมั่นใจหายห่วง ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเขาเป็นแถบกาวด้านหลังช่วยให้เวลาเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยทิ้งง่ายขึ้นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผ้าอนามัยแบบกลางคืนอ่ะก็จะใหญ่เทอะทะแล้วก็ทิ้งยากใช่ปะแต่เนี่ยเรานะลอกแผ่นกาวอย่างนี้ ออกมาอย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะ ห่อแล้วก็ทิ้งได้เลย ง่ายมากเลยจ้า รักเลยอะ
สุดยอดไปเลย
อ่ะเอาไปใช้
โบใช้แล้ว
บิวใช้แล้ว เห็นผลใน1 วินาที